โหลโหลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ LongChillPark ง่า
พี่น้องเนียนโคตรๆเลย พี่ชาย
ขอบใจ
ยิงกันแบบกระหน่ำมากเลย ฉันชิ้นใหญ่มากๆ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากๆ
ใครไม่ไหลแล้ว
ฉันก็ชิ้นใหญ่มากๆมากเวอร์
ๆฉันชิ้นไม่ค่อยใหญ่
อุ้ยแต่เขาไม่เห็นว่ะ
ใครไม่ขยับ
เป็นอย่างพอดีเลย อุ้ยเนียนนะเนี่ยคนเนี้ยโคตรเนียนอ่ะเนียนจริง
บอกเลยอย่างตึง
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจอคนเนียนว่ะ เฮ้ย
เนียนจัด อุ้ย
เนียน
ไปดูไงอ่ะ
ก็ F แล้วก็ไอ้นี่ไปเรื่อยๆพี่ เลื่อนเมาส์เดินเลื่อนเมาส์ไปเรื่อยๆปะ ที่มันเป็นสลับไปดูเพื่อนยังไงวะโดยที่ไม่ต้องเลื่อนเมาส์ไปอะได้ไหม
อืม
ไหนกูได้ผู้ปัญหาคนต้อนอ่ะ
คนโซน
อยู่ไหนกัน
ดูแล
อยากรู้
นี่ดูแลอันไหน
อะไรนะ
เป็นอันเก่าอันนั้นปะที่เราซ่อนด้วยกัน
อันเก่าอันนั้น
ใช่ปะที่เราซ่อนด้วยกันปะ
อันเก่า ใช่ ใช่
กด F แล้วไม่เห็นได้เลย
โอ้โห
กด F พี่ก็เลื่อน เดินไปดิพี่ก็กด W A D ของพี่ไปแล้วพี่ก็ control เมาส์ไปเรื่อยๆ
พี่ต้องล็อกจอก่อนล็อก
ไม่ได้เลยอะ
เออพี่ต้องล็อกจอก่อน
ก่อนแล้วกด F
ล็อกแล้วล็อกแล้วแต่เดินไม่ได้เลยอ่ะ
เปลี่ยนภาษายังพี่
<laughs>
อันนี้ใครอ่ะใครเป็นกรอบรูปอ่ะ
เฮ้ย เขาเองเขาเองเขาเอง เขาเอง อย่าพูดอย่าพูด
โคตรเนียน
เขาเอง
โยโย
โยโยโยและชิ้นเล็กด้วยนะคนน่ารักเลยอ่ะ
โยโย่
โยโย
โคตรใหญ่
ชิ้นอย่างเล็กเลยน่ารักอ่ะ เยอะได้เป็นคนหาแล้วเอาว่ะ
โอ้โห
อ๋อเป็นปัญหา
เอาอีกแล้ว
เอาพี่จิ๊บเหรอ
ใช่ครับ
ใคร
ใครบ้างใครได้เป็นคนหาพี่จิ๊บพี่จิ๊บแล้วหนึ่ง
โอ้โห
น่ารักอ่ะนั่นน่ะ
ช่วยด้วย
เอ้ยเยอะ แค่พูดว่าน่ารักก็รู้แล้วว่าชิ้นเล็กแค่ไหนอ่ะ
ช่วยด้วย วันที่
พี่
ช่วยด้วย
หาคนร่วม12 คน
มันจะเอายังไงมาไม่โกงก่อนอันเนี้ย
อยู่ตรงนี้ละกันอยู่ตรงนี้ละกัน
คนซ่อน12 คนเอาอะไรก่อน
โอ้ยจะเอายังไงมาไม่โกง
เดี๋ยว ใคร ใครเป็นอันใหญ่นี่
ใครอยู่ใกล้ฉัน
เดี๋ยวนะ
มีใครหาบ้าง พี่จิ๊บคนหนึ่งแล้วพี่
อุ้ยคนหาสี่คน
แต่คนซ่อนตั้ง12ไอ้เออ11
โอ้ยแต่แบบ
แล้วนี่ใคร
แต่เล็กแต่น้อยกันมาก
What the fuck ใครวะเนี่ย
โคตรใหญ่ใครวะนะ
ไอ้ว่าแม่งอันเท่าบ้านเลย
โอ้โห
ไปไหนแล้วอ่ะ
แม่งยังจะเดินอยู่นะ สู้ชีวิต
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนียนเนียนเนียน
เดี๋ยวนะ
สู้ชีวิตจัดจัด
เอ๊ะ
อ่านมาเล่งเท่งเลยปะโท
อุ้ยมีข้างบนนี้ด้วยเหรอพี่ลี
อยากเดินอ่ะ
จบตอนนี้เราไอ้นี่ออกไปนี่กันออกไปปิดห้องก่อน
ออกไปเคลียร์ห้องเออใช่อีก3 รอบเองปะ
สามรอบสามรอบ
ใช่
งั้นถามรอบก่อนละกัน
ติดอะไรอ๋อเดินติดเองเลย
ขอโทษนะอันนี้ใครอ่ะใครอยู่กับกูอ่ะ
โอ้โห
เออ
ชิบหายแล้ว
อุ๊ยชิบหายละ
กูจะเป็นอะไรได้
โอ้โห
โอ้
มึงไม่รอดแน่เลยอ่ะ
ชิบหายแล้ว
เห็นแล้ว ใครเป็นเรือเนี่ย
เชี่ยอันทั้งใหญ่
โอ้มากอันเนี้ยเป็นเรืออัดน้ำเลยอ่ะ
ใคร ใครมันเป็นไอ้แท้งอันใหญ่ๆนี่อีกแล้ววะ
ต้องยังไง โอ้โห
ทำไง
น้องขอร้อง ยิงปืนก็ไม่แม่นแม่งเลย
จะรีบ
โคตรใหญ่เลยแม่ง
ยิงปืนก็ยิงไม่แม่น
ไม่รู้จะทำไงกับชีวิตแล้ว
เปรี้ยวเป็นเปรี้ยว
เดี๋ยวไปนอนก่อนเด้อ funny ทุกคน
เอาไอ้บนบิด
เป็น
เอาโหลดไม่โหลดเฉย
โหลดไปแล้วโหลดไปแล้วโหลดพรุ่งนี้เข้ามาเล่นโหลดไปแล้ว
อ่า
โอเค
ดีมันดี
โอ้โห
funny ทุกคน funny ทุกคนโหลดไปแล้วโหลดไปแล้ว funny
อันดีอันดีโมด
โอ้ยมัน
ทุกคน
อันดีโอเค
ยิงไม่โดนเห็นนะ
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
ไอ้นี่บังพี่ตอนแรกอะ
หมุนหมุนแล้ว นี่ไงเต็มเต็ม
เสาน้องขึ้นไปอยู่บนเสานั้นเสาแล้วแม่งบัง
อุ้ยเชี่ยกูเนียนได้ไงก็ไม่รู้
เอาว่า อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ต้นนั้นมันอยู่ได้ด้วยอะไรอ่ะต้นนั้นอ่ะ
เออนั่นดีต้นนั้นอ่ะ
แต่ละคน
มันโตมากแต่มันยังรอดได้ยังไงอ่ะ
เออ
มันเป็นลูกยิงต้นไม้กับกู
ตึงโคตรตึง
งงมาก
เฮียแล้วกูเนียนได้ยังไงเนี่ย
โผล่หน้าโผล่ตามให้น้องดูหน่อยเร็ว
เฮ้ยแล้วเนี่ยได้ไงเนี่ยใต้สะพานเนียนได้ไงอ่ะ
อะไรวะ
ไปไหนวะพี่
กูเนียนได้ไงก็ไม่รู้ของแม่งเลยหลังคาบ้านไปแล้ว
ใคร เป็นคนหายอีกแล้ว
อันนี้จะไปอยู่ตรงไหนวะถามจริงพี่
พี่ชิลลี่ พี่ใช่อีถังที่อยู่หน้าคลองบนในคลองกับหนูบอก
ใช่พี่เองแหละ
เอ็งขอร้องนะ อันนี้จะไปอยู่ไหนเนี่ยกูถามจริงเหรอ
โอ้โห แล้วอันนี้อยู่ไหนได้เนี่ย
พี่อันนี้มันควรไปอยู่บนไหนบนรถ
อุ้ยอุ้ยแม่งเนียน
ใครอ่ะใครคืออันนี้
เราสวยแล้ว
เอาไป
คนไหนแน่เลย
ขอร้อง
กูไม่รู้แล้วกูจะทำไงก็ไม่รู้ ก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ล่ะ
ก็มาหานี่ครับต้อง
ไอ้เหี้ยเนียนด้วยเหรอวะอันเนี้ย
อุ้ย ที่เดิมเลยมีคนมีที่เดิมด้วย อุ้ย
แล้วใครอยู่กับกูตรงนี้ตายหมดเลยนะเว้ย สามชีวิตอะอยู่ตรงนี้3-4ชีวิตอะ
นี่คือปาร์ตี้เหรอปาร์ตี้วะเนี่ย
เออดิ
น่าสนใจ
เรียบร้อย
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่เหลืออะไรเลยพี่
เจ๊จิ๊บ
เอ๊ะเอ๊ะ
ลากไปไกล
เอ๊ะ
เออ
อุ้ยอันบนไม่น่าขยับเลย
เอ๊ะ ติดโอ้ติดบั๊กติดบั๊กโอ้โอ้
โอ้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 
โอ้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 
โอ้ยโด นแจ๊บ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 
เจ็บจนไม่เหลืออะไรเลย
ใครอะใครตายไปแล้วอะ
เฮ้ยมีอีกสองชิ้นมีสองชิ้น
พี่แอบส่องพี่พูดทำไม พี่พูดทำไม
เอ้า
พูดทำไม
แอลไม่อยู่แล้วใครเขาจะอยู่ที่เดิมกันวะ
แจ๊บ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 
พูดทำไม
เปลี่ยนของ
กำลังเนียนเลย
กระสุนหมด
เรียบร้อย
ให้กระสุนหมดตาย
พี่พูดทำไมพี่
กระสุนหมดตาย
โคตรเหี้ยเลยพี่พูดทำไมกันนะ หนูเนียนแล้วหนูอยู่ดีๆไปเลย
เฮ้ยมีคนยิงจนแพ้เลยเหรอ หรือว่าออกวะ
ออกออก
เอ้ยอันนี้เนียนอ่ะอยู่
ยังไงกันตรงนี้ดิเนี่ย
ใต้สะพานอ่ะใต้สะพานเนียนว่ะ
พูดเจาะจงด้วย
ใต้สะพานอ่ะ ไอ้เชี่ยชิ้นนั้นมันรอดได้ไงชิ้นอันนั้นอ่ะมันอันเล็กมากเลยนะ
ไม่รอดละพี่ว่านะ
พี่แต่อันนั้นมันชิ้นเล็กมากเลยนะพี่
<laughs>
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย กลัวมันไม่รอดละเอ้ยเอ้ย
อีก
เฮ้ยมันรอดว่ะมันรอดว่ะ
ใครมาดูศพเพื่อนตรงนี้
อุ้ย
ใครมาดูศพ
ไอ้เชี่ยแล้วมึงไม่เห็นดิไอ้เชี่ยแล้วมันไม่เห็น <laughs> เราไม่เห็น
ที่เดิมเลยคนเนี้ยที่เดิมเลย อยู่แถวไหนกัน
เอาว่ะ มันมาอยู่กับน้องน้องกระเด็นไปแล้วพี่น้องเป็นรถ <laughs> แบบว่ารถไฟเก่าๆ
อยู่ข้างสระน้ำอยู่ข้างสระน้ำนี่แหละ อยู่แถวแถวน้ำเลยมีสองอัน
โอ้ใครแม่งเป็นอันนี้วะ
เอ้ยคนนี้แม่งเนียนนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลุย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 อีก4ชิ้นเนี่ย3คน
ตก
เฮ้ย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 ตรงนี้นึกว่าสงครามน่ากลัว
จริง
โอ้โห
โอ้โห ไอ้ คนขาร่วงหมดแล้วกลัวหมดแล้วอันนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 รอดไหมล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เอ้ย
ชอบอีกที่เลยมั้ง เออ
สองรอบพี่
ไอ
อ๋อ
สองรอบอีกสองรอบ
ไปเจอ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
โอ้ยได้เป็นคนหา
ได้เป็นคนหาเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วนี่จะบอกว่าตาที่แล้วอะอยู่ที่เดิมตลอดเลยไม่เคยไปไหนเลย
แล้วอันนี้น้องจะไปอยู่ตรงไหน
หาสี่คนหาสี่คน
อุ้ยมันไม่โป๊เหรอ
มันโป๊ะ อันนี้มันโป๊ะ ขอร้อง
15 วิ15วิ
ร้อง
อย่าทักอย่าทักมันโป๊ะมันโป๊ะ อันนี้ ยังไม่มีที่หาไม่มีที่ซ่อนเลยพี่จะไปอยู่ไหนดีวะยังไม่มีที่หา
วิ 7 6 5 4
มันไม่เนียนตรงไหนนะ
2 1
ไม่นะ
ฮันแน่ โอ้ยยิงไม่โดนตาหนึ่ง
ถามก่อนกูเอาอะไรไปเนียนอันนั้นชิ้นใหญ่ชิบหายเลย
เฮ้ยเสี่ยว
ไอ้อาน่าไอ้เป็นอาน่า
เอาอะไรไปเนียน
เออนะ
ชิ้นเบลอเลย
อะไรครับเนี่ย
ยังมีคนอยู่ที่เดิมอีกเหรอเอาจริงดิมันเนียนขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันมีที่หนึ่งชอบมีคนไป
อันนี้มันเนียนเหรอถามจริง อันนี้เนียนเหรอ
โป๊ะโป๊ะแน่
กำแพง เออมันดูยังไงก็โป๊ะแต่คนไม่วิ่งผ่านแน่เลยเดานะ
เอ้า เอ้า ฮะ
อะอะไรพี่โอเจอเหรอ
ฮะ ฮะ
พี่
วิ่งผ่านอย่างนี้ก็ได้อะ
ชีวิต
อะไรวะ
เอาเรียบร้อยโดนเก็บ
เอ้ยอะ
อย่างแม่นเลยบอกเลยอย่างแม่นใช้สไนแบบ
นี่ เนียนน่ะ
ไปชีวิต ฉันอยากมีชีวิต
กูอยากรู้อันนี้จะรอดไหมไอ้มันเปะอยู่ตรงนี้ ไอ้ยังมีคนรอดที่เดิมอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
ขึ้นกับไปข้างบนยังไงวะ
เออ
สเปคจะไม่รู้จะสเปค
ไอ้เหี้ย
เออ
อืม
โอ้โหใครเป็นเจ้าสิ่งนี้
ทำไมเก่งกันจังวะแก๊งนี้ พี่ใครอ่ะน้องน่ารักอ่ะ
น้องนะ
เนียนจังอ่ะ <laughs> มันเนียนอ่ะพี่อันเนี้ย เนียนจัดเลยอันเนี้ย เหลือใครมั่งเหลือแก๊งนั้น
ไว้ไว้ ไว้
อย่าหายใจพี่อย่าหายใจเขาได้ยิน พี่คิวเป็น
ไว้
เลยพี่
ไหนวะ
ต่อให้โดนฟันก็แข็งใจไว้
เอออันนี้เนียนด้วยเหรอเชี่ยความคิดสร้างสรรค์ว่ะ
นี่ต้องเป็นคนบ้าจี้
จริง
อันนี้สร้างสรรค์แบบเอาเชียร์เลยชิ้นเดียวแล้วทีนี้
เอาที่
เหลือใครอ่ะ
หายแล้ว
เหลือใครอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินของที่
เหลือเจ้าสิ่งนะ
ใครจะหาเจอ
เออใครจะหาเจอ
หายแล้ว เหลือเจ้าสิ่งนะที่หายแล้ว
เออเหลือใครเหลือใคร
นี่เอง
อยู่ไหนอ่ะ
แต่เจอ
โดนฟันไปสองรอบก็ยัง
สี่คนเลย
แข็งใจไว้
ไม่ตาย
นะเว้ยสี่คนเลยนะเว้ย อีกเท่าไหร่อีก40วิสุดท้ายกันใจไว้
แข็งใจไว้ใช่แข็งใจไว้
แข็งใจไว้อย่าไปหายใจให้เขารู้
ตื่นไหม
อุ้ยเกือบโดนเกือบโดนอ่ะตีเกือบโดน เอาแล้วชิบหายเวลาของเรา ลุ้นแล้วนะเหลือคนสุดท้ายแล้วนะ
เออ
เอาอยู่แลนตัวหาคุณปีนตูดเงินได้ยังไง กระโดดมาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
พี่ข้ามน้ำมาพี่ มันจะเด่นๆเลย
ค่ะ
ไหนวะ ไหนอ่ะ
โอ้อันอย่างเล็ก
เขาลุมยิง
อืม
โคตรแย่
เอาเป็นคนหาอีกแล้ว
โอ้โห
โห
เชี่ยนี้จะไปอยู่ไหน
ตาเป็นคนตัดสินโอ้โห
พระเจ้า
แม่งเลยกูจะไปอยู่ไหน
มีใครโดนฐานหรอกมีใครโดนฐานหรอก
ไปจะที่ไหนให้เนียนเนี่ย
โอ้แล้วไม่อยู่กันในตรงนี้กันหมดเลยอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะอยู่ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยก็แย่แล้วระเบิดลงอันนี้
easy hack เอา
เอา
เอ้ย
รอดไหมวะ
นี่เนี่ยโป๊ะอย่างนี้เนี่ย
จะรอดไหมวะ
เออมันจะลดแบบนี้ แล้วเดินมาแล้วด้วย
ตึงจะ
แล้วเดินมาแล้ว
11 4 คน 11-4
กูเนี่ยกูไม่รอดอยู่
อืม
มันเอาอะไรมารอดก่อน
ใคร
อืม
เป็นตู้นะ
ไอเอาอะไรมารอดก่อนแม่งเอ้ย วิ่งไปตรงไหนก็มีแต่ตู้น้ำตู้น้ำตู้น้ำ
อืม
ไม่น่าเลย
เราก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีอะตอนฟีด
เอ้ยจำได้ตรงนี้กูเคยแอบ
ไหนเหรอไหนเหรอ
ใช่
ใช้ประสบการณ์ซะแล้ว
แรงมาก
โอ้
ประสบการณ์เท่านั้น
ย
เดินตรงสี่มาเลย
อุ้ยนี่โกงมาก
ใครคือเจ้าสิ่งนี้
คุยไอ้เหี้ย
เอาเอา
ใครอะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เสียงเท้าจับเจ็บจับเจ็บเลย หืม เนียนเลยไหมเนี่ย
ไอ้ นี่ใครอ่ะ
เนี่ย
รู้ไหมว่าตรงนี้เคยแอบแล้ว
โอ้
โอ้โห
เชี่ยโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้
ไปตรงไหนวะ จากที่ว่าจากเนียนก็กลายเป็นไม่เนียนซะแล้ว
ด้วย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ยก็
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
เมื่อกี้เคยเป็นเตาแก๊สอะ
อะไรครับเนี่ย
เอา ไข่วะ
โอ้โห
รอดก็แย่แล้ว
เหลืออีกสาม เฮ้ยมีสองชิ้นใกล้กัน
ยังเนียนอยู่นะยังเนียนอยู่นะ
เฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่ ตึงเลยตึงจัด
แย่ ไม่แล้วคืออะไรแล้วก็แมปแม่งทะลุ
อย่าไปบอกเขาสิ ยอมให้เพื่อนผมหน่อย
เอาเลยพี่ เอ้ยแล้วคนข้างใน
ไอโดนยิงจนตาย
เฮ้ยยังมีคนเนียนอยู่
ไม่น่าละพี่ไม่น่า
มีอีกมีอีกคนนี้เนียนคนนี้เนียน
ไม่น่า
จริงคนนี้เนียนจริง
คนนี้เวลาน้อยได้อยู่ตอนได้อยู่ เอาละเราเอาละประสบการณ์ไหมครับ
เอาละเอาละประสบการณ์
เอาอะกูว่า
แรงว่า
อัน
เรียบร้อย แหม่มันทะลุ
โดนเจ็บ
แหม่มันทะลุ
แบบมันทะลุ
เชี่ย
ไปนี่เลยพี่
เฟล
เมื่อกี้นี่
สรุปแพ้เหรอ
ที่ได้ก็คือเพราะว่าจำแบบได้ล้วนๆเลย5-6
Defeat
คนแม่งไปอยู่ที่ที่กูเคยแอบมาเลย